วันนี้ก็เป็นวันที่เป็นวันตรุษจีนนะฮะซึ่งพนักงาน ของเราก็จัด อวยพรนะฮะในวันตรุษจีนให้กับท่านประธานนะครับ ตอนนี้ท่านประธานทั้งคู่ก็เดินเข้ามาในออฟฟิศนะฮะเดินเข้ามาในออฟฟิศโดยที่ท่านก็เดินเข้ามาแบบ สุขุมนะฮะทั้งชาย <laughs> ทั้งประธานหญิงทั้งประธานชายนะฮะเดินเข้ามาแบบสุขุมแล้วก็มีพนักงานนะครับจัดพิธีในการต้อนรับเชิญให้นั่งนะฮะเชิญให้นั่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางพนักงาน ออฟฟิศของเรานะครับบริษัทของเราได้จัดนะฮะ จากนั้น ก็ให้พนักงานนะครับ นำส้มมามอบให้กับท่านประธานเพื่ออวยพรในวันตรุษจีนนะฮะเพื่อท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ทั้งท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ท่านก็ได้พูดถึงในเรื่องของประเพณีของตรุษจีนนะฮะ ประเพณีตรุษจีนนะฮะแล้วก็จะมีการ พูดถึง อวยพรเป็นภาษาจีนนะครับอวยพรเป็นภาษาจีน ซึ่งบรรยากาศก็ สนุกดีนะฮะก็สนุกดีนะฮะประธานก็ให้ความเป็นกันเอง กับพนักงานทุกคนนะในออฟฟิศ นะ อันนี้บอสนะฮะอันนี้บอส กำลังนำกล่าวนะครับ กับช่วงนี้ก็ประธานก็ได้พูดถึงนะฮะได้พูดถึงการอวยพรนะฮะโดยใช้ส้ม ได้ใช้ส้มนะครับพนักงานเราก็ไม่ทราบนะฮะเราใช้ส้ม5ลูกนะฮะแต่จริงๆแล้วท่านประธานบอกว่าประเพณีของคนจีนเนี่ยก็ต้องใช้4ลูกและหลังจากนั้นก็ประธานก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้พนักงาน นะครับจากนั้นท่านก็มอบนะฮะมอบปัจจัยหรือว่าอั่งเปาเป็นขวัญถุงให้กับพนักงานทุกคนนะครับคนละร้อยคนละร้อยนะฮะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกและก็สุขใจนะครับในตรุษจีนของปีนี้นะครับพ.ศ. 2564 นะฮะในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะวันที่ 12 นะครับ ก็ได้รับกันทั่วหน้านะครับคนละ100 บาทนะฮะเป็นขวัญถุง เป็นขวัญกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ท่านได้มอบให้ แต่ท่านก็ได้มอบให้กับท่านประธานนะฮะภรรยาของท่านนะฮะ <laughs> ก็ได้รับเสียงกรีดร้องจากพนักงานนะครับ
เราจะอยู่เป็นคู่กันไปนานๆ
ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่อวยพรให้ท่านประธานนะครับเก็บภาพมาฝากกับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ